สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อยากจะรู้นะ นั่นคือ อนาคตของตัวเอง ด้วยนี้เนี่ยผู้คนจึง มักจะไปหาหมอดู เพราะเชื่อว่าหมอดูเนี่ย สามารถจะ ทำนายทายทักอนาคตของตัวเองได้ นอกจากหมอดูแล้วเนี่ย คนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่คนมักนิยมไปหา เพื่อให้ ทำนายทายทัก เกี่ยวกับอนาคตนะ คือใครนะ คือพระนะพระ โดยเฉพาะยิ่งบวชนานเป็น นะ หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตานี่ คนก็ยิ่งไปหานะ เพราะเชื่อว่าท่าน อย่างรู้อนาคต นะ สามารถที่จะทำนายอนาคตได้ ยิ่งเป็นพระกรรมฐานไปแล้วนี่โอ้ คนก็ยิ่ง เชื่อว่าเนี่ยจะ อย่างรู้อนาคตนะ ของใครต่อใครได้ สมัยที่หลวงพ่อชามีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้มีโยมนี่ ชอบมาให้หลวงพ่อ ทำนายทายทักอนาคต ดูดวงบ้าง นะ นั่งทางไหนบ้าง แต่หลวงพ่อท่านก็ปฏิเสธนะ จนกระทั่งมีโยมคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นโยมที่ เรียกว่าอุปถัมภ์วัดมานาน แล้วก็ ชอบถวายทานนะ ให้กับวัดอยู่เนืองๆโยมนี่แกก็คอยรบเร้านะ หลวงพ่อให้ช่วย ทำนายอนาคตให้ หลวงพ่อท่านก็ปฏิเสธ แต่ว่าโยมนี่แกก็ไม่ลดละนะ แกก็เท่ากับวิงวอนร้องขอนั่นแหละ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยดูเหมือนหลวงพ่อนี่จะใจอ่อนนะ ทนรบเร้าไม่ได้ ก็เลยบอก เอามือมาซิ จะให้หลวงพ่อดูลายมือสักหน่อย ก็ดีใจเลยนะ เพราะว่าหลวงพ่อไม่เคย ทำอย่างนี้กับใคร นะไม่เคยดูลายมือให้ใครเลย อันนี้เป็นคนแรกเลยนะดีใจมากตื่นเต้น ยื่นมือให้หลวงพ่อเนี่ย นะ ดูลายมือ หลวงพ่อนั่นก็ดูอย่างตั้งใจนะ เอานิ้วนี่ลูบ ไล่ไปตาม เส้นลายมือบนฝ่ามือของโยมคนนั้นนะ ท่านดูไปท่านก็บอกโอ้ น่าสนใจนะ โอ้แปลกดีนะ โยมนั้นก็ยิ่งนะอยากรู้เข้าไปใหญ่ พอท่านดูเสร็จนะท่านก็ปล่อยมือโยมคนนั้น แล้วก็บอกว่าเนี่ย หลวงพ่อรู้อนาคตของโยมแล้วล่ะ นะ โอ้โยมนั้นดีใจใหญ่ เป็นยังไงหรือครับหลวงพ่อ อนาคตของโยมนี่น่าสนใจมาก ครับครับครับ แล้วยังไงครับ นะ เขาบอกเนี่ยหลวงพ่อดูเนี่ย อนาคตใครไม่เคยผิดไม่เคยพลาดเลย ครับครับทราบแล้วครับแต่ว่ามันเป็นยังไงหรอครับ หลวงพ่อก็เลยตอบว่าเนี่ยอนาคตของโยมน่ะเหรอ มันไม่แน่นอนนะสิ <laughs> จบนะ จริงไหม แล้วเชื่อว่าหลวงพ่อนี่ทายแม่นมาก เรื่องอย่างรู้อนาคตเลยไม่ใช่แค่ทายเดี๋ยวเป็นการอย่างรู้อนาคต จริงๆอนาคตของพวกเราก็เหมือนกันนะ มันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน ไม่แน่นอนนี่หมายความว่ายังไงนะก็หมายความว่า มีขึ้นมีลง นะ มีดีมีร้าย มีราบรื่นแล้วก็มีขรุขระ บางทีอนาคตมันก็ตรงบางทีมันก็หักเลี้ยวนะ อนาคตของทุกคนเนี่ยนะ เป็นอย่างนี้แหละ แล้วมันยังหมายความว่าอนาคตของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเราวันนี้ ตอนนี้เราเป็นอย่างไรนะ อนาคตมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลง แตกต่างไปจากที่เป็นอยู่ตอนนี้ ตอนนี้มีสุขภาพดี มีกำลังวังชา อนาคต ก็อาจจะ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอ่อนเพลีย นะ หรือว่าเจ็บป่วย ตอนนี้ พรั่งพร้อมด้วยวัตถุด้วยเงินทองแต่วันหน้าก็อาจจะไร่หรอ วันนี้นะ มีครอบครัวที่อบอุ่น นะมีคนรักห้อมล้อมแต่วันหน้าก็อาจจะ เหลือแค่ตัวคนเดียวก็ได้ อันนี้แหละนะคือ อนาคตของทุกคนนะ อันนี้ พอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรจะทำอย่างไรนะ เมื่อเรารู้ว่าอนาคตไม่แน่นอน เราก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท นะไม่ประมาท โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า วันนี้ยัง ดีมีสุขภาพแข็งแรง ก็ต้อง ระมัดระวังนะ เพราะว่าถ้าเผลอเรอ มันก็จะเจ็บป่วย ได้เร็วขึ้น หรือว่าเจอโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่คาดคิด เวลาจะไปไหนมาไหนก็ระมัดระวัง ถึงแม้ว่า เส้นทางที่เราไปนี่ มัน ปลอดภัยสะดวก ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ทางอาจจะขาดน้ำอาจจะท่วม ต้องไม่ประมาท ขับรถด้วยความตั้งใจมีสติไม่ใช่ว่าโอ๊ย เส้นทางนี้ฉันผ่านมาเป็น10 ปีแล้ว ไม่มีอะไรเลย อดีตมันไม่มีอะไรแต่วันนี้มันอาจจะมีก็ได้ นะ งั้นเมื่อเรารู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมใจด้วย เพราะว่าไม่ว่าเราจะระวังยังไงมันก็จะเกิดผิดเกิดพลาดเกิดพลั้งขึ้นมาหรือเกิดสิ่งที่เราไม่คาดฝัน เราก็ต้อง เตรียมตัวไว้ นะ เพื่ออะไรเพื่อบรรเทาเหตุร้ายเช่นเจ็บป่วยเราก็อย่างน้อยมี เก็บเงินเก็บทองเอาไว้นะเราก็ใช้เงินนั้นช่วยในการรักษาพยาบาล เตรียมตัวยังไม่พอเตรียมใจด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีแต่เงินแต่ว่าไม่ได้เตรียมใจ กลายเป็นว่าพอป่วยทีหนึ่ง ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจนะ บางทีทุกข์ใจยิ่งกว่าทุกข์กายสินะ อันนี้เราว่าเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเจอสุขก็ไม่เพลินในสุข เพราะเรารู้ว่า วันหน้าจะทุกข์ก็ได้ ขณะเดียวกันถ้าวันนี้ทุกข์ก็จะไปจมอยู่ในความทุกข์เพราะว่า มัน อาจจะดีขึ้นก็ได้ ไอ้ความไม่แน่นอนนี่มัน ไม่ได้หมายถึงแย่อย่างเดียวนะอาจจะหมายถึงดีก็ได้วันนี้แย่พรุ่งนี้อาจจะดีวันนี้หม่นหมอง พรุ่งนี้อาจจะสว่างไสวก็ได้เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปจมอยู่ในความทุกข์มาก และขณะเดียวกันก็รู้จักปล่อยรู้จักวางด้วยเพราะอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนถ้ามันเที่ยงถ้ามันแน่นอนก็ ยึดมั่นถือมั่นไปเถอะแต่เพราะมันไม่แน่นอนเพราะมันไม่เที่ยงเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่รู้จักปล่อยวางก็ทุกข์ นะ คนเราเนี่ยนะ แค่รู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนนี่ก็พอแล้วล่ะ อย่างอื่นนี่มันไม่สำคัญเท่าไหร่ละ แค่รู้ว่าอนาคตไม่แน่นอนมันก็ทำให้เกิดการเตรียมตัวเตรียมใจได้ นะเพราะฉะนั้นคำทำนายของหลวงพ่อเนี่ย มันใช้ได้กับเราด้วยนะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปให้หลวงพ่อดูลายมือให้ แต่ว่า สิ่งที่ท่านพูดมานี่มัน เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักต้องเตือนใจ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วก็ ปฏิบัติให้ถูกนะอย่างที่ว่ามา ไม่ประมาทระมัดระวัง รู้จักเตรียมตัวเตรียมใจไว้ นะไม่เพลินในสุขไม่จมในทุกข์ นะ แล้วก็รู้จักปล่อยรู้จักวางบ้างนะหรือว่ารู้จักปล่อยรู้จักวางสม่ำเสมอ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เผชิญกับอนาคตได้นะด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เอาแล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อิสนิจังวุธาปจายโน ธัมมาวันทานิอายุวันโนสุขังพลังทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสติภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด